ขายถูกๆให้ไหม ถ้าขายถูกๆผมเอานะแต่เป็นแสนนะผมซื้อเฮียเป็นแสน
แต่เป็นแสนนะผมซื้อเฮียเป็นแสน
ผมไม่ได้ซื้อเฮียถูกๆนะซื้อเฮียเป็นแสน คือวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีนัดทั้งหมด4ที่นะครับก็ผมพยายามจะเก็บให้หมดทุกๆที่ที่เราจะไปดูกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยเรากำลังจะไปดูกันแถว ตึกแดงตรงสวนจตุจักรนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราคุยกับพี่ท่านหนึ่งเรื่องกระเพาะปลาคุยมา3 วันละนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเขามีตัวตนหรือเปล่านะครับแต่เมื่อกี้มีการยืนยันสถานะแล้วถ่ายกระเพาะปลาคู่บัตรประชาชนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากระเพาะปลาตัวเนี้ยใช่แบบที่ผมจะซื้อไหมนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูแล้วก็ดูเสร็จปุ๊บก็จะเจอหาคุณเฮียท่านนี้พอเจอเฮียท่านนี้เสร็จปุ๊บก็นัดดูของเก่าอีกคนหนึ่งพอนัดดูของเก่าเสร็จก็จะไปดูพระที่เป็นพระทองคำนะฮะเป็นพระเหรียญทองคำที่มีมูลค่า ถูกและแพงรวมๆกันรู้สึกเจ้คนนี้เขามีเยอะนะอยู่แถว แยกท่าพระนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะว่าถ้าเจ้าของพระหรือเจ้าของกระเพาะปลาหรือเจ้าของของเก่าเนี่ย เขายินยอมให้ถ่ายคลิปก็จะถ่ายคลิปเก็บไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าไม่ยินยอมก็เดี๋ยวจะรวมของทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูว่า ในแต่ละวันผมไปเช่าไปซื้อไปหาอะไรมาบ้างนะครับถามว่ามีคนถามว่าทำไมไม่อยู่ที่ร้านประจำนะผมมีร้านอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานนะครับห้างพันทิพย์พลาซ่างามวงวานใครสะดวกก็ไปหาที่นั่นได้แต่ตัวผมเองอ่ะผมทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราอยู่กับที่เนี่ยในเมื่อที่ร้านผมมีพี่ชายผมอยู่แล้วนะครับตัวผมเองก็ชอบที่จะไปตะเวนหาสิ่งต่างๆรอบตัวได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆฮะสนุกดีนะครับในส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งเพื่อความสะดวกกับเจ้าของพระหรือเจ้าของของเก่าหรือเจ้าของกระเพาะปลาหรือเจ้าของสิ่งมีค่าต่างๆที่เก็บไว้แล้วไม่อยากออกมาข้างนอกก็ส่งมาหาผมได้นะครับแต่ผมจะอัดคลิปเฉพาะเจ้าของยินยอมเท่านั้นนะถ้าเจ้าของไม่ยินยอมจะไม่อัดนะครับเพราะเนื่องจากมันเป็นการเสียมารยาทนะครับ เราจะไปดูกระเพาะปลากันก่อนว่าใช่หรือไม่นะครับโอเคครับ
พอดีผมแบบมัน หมอเขาจะเอาเงินไงพี่บอย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเจอกันแล้วเดี๋ยวผมดูให้
มืดแปดด้านมากเลยพี่บอย
ได้ครับเดี๋ยวมาเจอกันแล้วเดี๋ยวมาดูให้นะครับ
ได้ได้ได้ขอบคุณมากเลยครับพี่บอย
โอเคครับครับเดี๋ยวเจอกันเลยนะโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โหตอนนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมีนัดระหว่างทางอีกเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะครับคือเราก็จะนัดกันไปเรื่อยๆพอเช็คไลน์เสร็จก็จะเจอก็นัดกันนะครับพอบังเอิญว่าคนนี้มาอีกคนหนึ่งเป็นท่านที่5นะครับของวันนี้นะครับของวันนี้นะท่านที่5ของวันนี้คือซึ่งปกติแล้ววันหนึ่งประมาณสัก1เคส2เคส3เคสเท่านั้นเนี่ยฮะแต่วันนี้5เคสแต่บังเอิญว่าอยู่ในละแวกเดียวกันก็จับรวมมาที่เดียวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ขออนุญาตกัน ครับ โอ้โหฝนตกไปหมดเลย แหมฝุ่นคลักเลย <laughs> ฝุ่นเต็มเลยนะครับฝุ่นเต็มเลย อันนี้เขาเรียกว่าเจียโต้นะครับเจียโต้นะครับก็ตัวนี้ก็ประมาณ300กว่ากรัมนะครับตัวนี้300กว่ากรัมนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาเป็นกระเพาะปลาเป็นสายพันธุ์เบอร์5ต้องใช้ว่าเบอร์5ของกระเพาะปลานะกิโลนึงก็ ขึ้นอยู่กับขนาดนะ ถ้าขนาดตัวละ200กรัมอย่างเงี้ยถูกนะ200กรัมก็กิโลนึงประมาณ200,000นะครับแต่ถ้าเป็นแบบ300กรัม300กว่าเนี่ยกิโลนึงก็300,000 200,000กว่า300,000ได้ขึ้นอยู่กับตัวมันจริงๆนะขึ้นอยู่กับขนาดของมันเนี่ยสำคัญเลยนี่มีเส้นตรงกลางแบบนี้นะ แล้วก็ลักษณะต้องเนื้อต้องเป็นแบบนี้มีเส้นตรงกลางไม่ใช่ว่าจะเป็นเจียโต้หมดนะ ก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นเจียโต้หรือเปล่าหรือว่าเป็นพวกตัวอื่นมาพับเอานะครับแบบนี้ก็เป็นแบบหนึ่งนะครับนี่ก็ซื้อมาหลายหมื่นนะฮะ ในหนึ่งวันเนี่ยก็จะมีการซื้อขายแบบนี้ ซื้อไม่ได้ขายเลยส่วนใหญ่ไม่ได้ขายเลยส่วนใหญ่จะเป็นซื้อมากกว่านะครับก็จะซื้ออย่างเงี้ยเกือบจะทุกวันที่มีเวลานะครับคืออย่างนี้เราจะเช็คไลน์วันวันหนึ่งเนี่ย ประมาณสัก 40,000 ถึง 60,000 รูปต่อวันนะครับแล้วก็เพื่อจะค้นหาว่าใครมีพระดีมีของเก่าดีมีกระเพาะปลาดีแล้วก็ไปซื้อมาทำอะไรนะครับ บางอย่างก็มีคนมาขอซื้อต่อก็แบ่งไปแต่บางอย่างซื้อมาเพื่อช่วยคนก็เก็บไว้เต็มไปหมดนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นซื้อมาเพราะช่วยคนมากกว่าก็จะไม่ค่อยได้ขายแต่มันเป็นความสุขที่ผมต้องบอกว่าอาชีพผมคือวันนี้มันคือการเล่นหุ้นละ นะครับสะสมหุ้นซื้อขายหุ้นนะนั่นคืออาชีพหลักของผมส่วนของเราเนี้ยมันเป็นของที่เรารู้สึกว่าเราชอบทำแล้วสนุกนะครับแล้วก็มีความสุขกับทุกๆวันที่เราได้ทำนะครับก็เป็นชีวิตผมเป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตผมอย่างนี้นะฮะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่าไอเฮียคนนี้เขามีเหรียญไพลีพินาศเนื้อทองคำนะแต่เนื่องจากบางทีเราว่าเราจะคุยเจรจาเขาลำบากแต่ก็ไม่เป็นไรฮะถ้าเกิดเขาอนุญาตถ่ายคลิปก็จะถ่ายแต่ถ้าเขาไม่อนุญาตเราจะดูแค่ของเก่าอย่างเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดซื้อเขาได้หรือเช่าเขาได้ก็เดี๋ยวจะมาลงให้ดูว่าดูอย่างไรว่าแท้และปลอมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน อันนี้ก็เป็นของดีนะ ของดีแต่เพียงแต่ว่า มันแตกหมดนะ ผม มัน นะมันแตกหมดเลยนะครับอันนี้ พวกนี้เวลามันชำรุดเนี่ยมันจะถูก เนี่ยชุดนี้นะครับก็ซื้อพี่เขา45,000ครับ อย่างนี้ชุดนี้มันเป็น พวกนี้ถ้าเวลามันมีตาปั๊มแบบนี้ จะเป็นของที่ เขาไม่เล่นกันไม่นิยมเล่นหากันนะครับ แต่ผมอะชอบเก็บงานที่มัน ย้อนยุคย้อนอีกแบบหนึ่งผมเก็บหมดเลยเพราะว่าผมไม่ได้เก็บมาขายใครนะไม่ใช่นะผมเก็บมาศึกษาเพราะว่าผมได้เรียนรู้ในรูปแบบของหลากหลายช่างหลากหลายศิลปะหลากหลายยุคนะครับก็จะเรียนรู้ไปอย่างนี้อย่างพวกนี้ ตามบ้านคนไทยเก่าๆมีเยอะ แต่พวกนี้มันไม่ค่อยซื้อขายกันแต่นี่ผมซื้อพี่เขาก็ 45,000 เพราะว่า อยากจะช่วยกันนะครับเพราะว่า ของเก่านี่ซื้อไปเนี่ยนะ ไม่เคยขายได้เลยนะผมซื้อไปเนี่ยไม่เคยขายได้นะครับก็ใครมีก็ส่งมาได้นะครับส่วนอีกองค์หนึ่งเหรียญไพลีอย่างที่บอกฮะไม่ได้เสียนะครับเพราะว่าไม่สวยแล้วก็คนละบล็อกนะก็ไม่มีการซื้อขายนะยกเว้นเฮียก็จะขายเหมือนถูกๆนะเนี่ยเฮียยืนมองอยู่เนี่ยเฮียขายถูกๆได้ไหม ถ้าขายถูกๆผมเอานะแต่เป็นแสนนะผมซื้อเฮียเป็นแสน ผมไม่ได้ซื้อเฮียถูกๆนะซื้อเฮียเป็นแสน สวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องบอกกันเลยว่า ไปผจญภัยมาเยอะมากนะครับตั้งแต่ แถว JJ Mall นะครับแถว JJ Mall ก็คือตึกแดงแถวนั้นนะครับแล้วก็วิ่งไปดูที่ The Box นะครับ3คนแล้วก็วิ่งไปดูอาเจ้นะฮะที่อยู่แถวท่าพระนะครับจนสุดท้ายกลับมาดูพระแถวพระราม 5อีกรอบหนึ่งฮะสุดท้ายเนี่ยฮะได้ของมาประมาณนี้ฮะประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับต้องบอกก่อนว่า คือในตลอดวันเนี่ย นี่เฉพาะวันเสาร์นะจริงๆแล้วผมดูทุกวันแบบนี้นะลักษณะแบบนี้คือใครมีนะส่งมาหาผมได้นะฮะกดนะครับค้นหา ID นะครับ @BOY เลข66ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าวันนี้สิ่งที่เราไปซื้อมาเนี่ยมีอะไรบ้าง ยังมีกระเพาะปลาอีกหนึ่งตัวอยู่ท้ายรถนะครับเดี๋ยวให้ เพื่อนอีกลูกน้องอีกคนหนึ่งเอามาให้ดูแล้วกันนะเบื้องต้นมีประมาณนี้นะครับของเก่า ที่บอกฮะนี่เป็นถมทองนะครับเพียงแต่ว่าเขาชำรุดแต่ถ้าไม่ชำรุดแพงนะไม่ชำรุดนี่ถือว่ามีราคานะแต่อันนี้มันพังหมดเลยนะครับแบบนี้นะครับ นี่เป็นพานถมทองถมทองคืออะไรฮะจะมีสีทองทองเนี่ยฮะ เขาเรียกว่าถมทองนะครับเป็นเนื้อเงินถมทองถมทองก็คือถมก็คือสีดำนะฮะทองก็คือสีทองเนี่ยฮะ อันนี้เขาเรียกว่าพานถมทองครับเป็นพานยุคประมาณสัก100 กว่าปีนะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็นี่ก็เป็นของเก่าแต่พวกนี้เป็นงานญี่ปุ่นไม่ค่อยมีราคา แต่ผมอาจจะสะสมทุกอย่างนะครับที่เป็นพวกงานกระเบื้องนะครับหัดดูหัดเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าทำไมมันถึงไม่เล่นกันนะครับก็จะซื้อเนี่ยถ้ามีตาแบบเนี้ยนะครับถ้าของที่มีตาแบบนี้ฮะไม่เล่นกัน มันเป็นงานญี่ปุ่นแบบนี้ไม่เล่นกันนะครับ นี่เป็นแบบนี้แต่ผมก็จะรวมๆพวกของที่ไม่เล่นกันเนี่ยรวมๆมาไว้นะครับนี่ถ้วยชามแบบนี้ก็ไม่ค่อยเล่นกันนะครับไม่เก่ามากนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกชุดเงินเชี่ยนหมากนะครับก็เป็นของที่อาจจะไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่แต่อย่างนี้ถือว่าโอเคหน่อยนะครับแบบนี้ นะก็ซื้อไปอย่างนั้นนะฮะเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ข้างในมันอาจจะชำรุดหน่อยเพียงแต่ว่าผมมีเยอะมีเป็นร้อยร้อยใบนะครับก็สะสมสนุกสนุกนะครับส่วนพระเครื่องนี่ ตอนแรกนึกว่าไม่จบแล้วนะครับ ต่อรองไปแล้วก็ไม่ได้เสียนะครับแล้วก็สุดท้าย เฮียคนนี้ ก็กลับมาวกมาขายใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับสุดท้ายก็คือวกกลับมายอมขายผมนะองค์นี้ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ใครไม่ซื้อนะครับถ้าผมถูกใจนะผมเอานะครับใครไม่สนใจก็ช่างเขานะครับใครดูเก๊ก็ช่างเขาถ้าเกิดผมดูแท้ผมเช่าคุณแน่นอนนะแบบนี้อันนี้เป็นภาพไพลีพินาศในทองคำ นะครับอันนี้เป็นหน้าการ์ตูนบล็อกไม่ขีดนะบล็อกซอกแขนไม่มีขีดนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี่เลยนี่ไม่ใช่สุดท้าย อีก2องค์สุดท้ายนี่25 ศตวรรษเนื้อทองคำนะครับวันนี้ก็เช่ามาอีก1องค์นะครับแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกผมสะสมไป20ตอนนี้30กว่าองค์แล้วนะองค์นี้เป็นองค์ที่32 33แล้วนะครับก็เป็นเหรียญ25 ศตวรรษเนื้อทองคำนะ วันนี้ก็เช่ามานะครับแบบนี้นะครับ ในแต่ละวันนะแล้วนี่ก็เป็นจัมโบ้2นะซึ่ง เช่าไปแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า เหมือนได้ช่วยเขาแหละฮะตกลงกันที่เท่าไหร่รู้ไหมฮะ ตกลงกับผมไว้ที่ 65,000 บาทนะครับตกลงกันเรียบร้อยคือ 65,000 นะครับ จริงๆอ่ะผมอยากจะซื้อแค่ 55,000 นะครับแล้วเขาขอ 65,000 นะครับผมบอกงั้น 60,000 แล้วกันเขาก็เหมือนกับว่าอยากจะขายนะครับไม่เป็นไรนะนัดเจอกันบังเอิญว่าเขามาพูดเรื่องของคุณแม่เขาที่อยู่โรงพยาบาลนะครับว่าแม่เขาไม่สบายหนักเป็นเส้นเลือดในสมอง นะครับเลือดข้างในเส้นเลือดข้างในสมองนะครับก็เลยคิดว่ามีโอกาสช่วยเขาได้สุดท้ายเขาเอา 65,000 นะจบที่ 65,000 แล้วก็เพิ่มไปอีก 5,000 แล้วก็เพิ่มอีก 5,000 ไปเสร็จแล้วเช่ามา 75,000 บาทสำหรับองค์นี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าแพงมากๆนะครับแต่ต้องการเหมือนช่วยกันไปนะครับแบบนี้ นะเป็นจัมโบ้2นะเนื้อผงใบลานนะเดี๋ยวเราจะให้ดูแบบใกล้ชิดอีกสักหนึ่งครั้งนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้ต้องบอกก่อนว่า ใครมีของนะของเก่าพระเครื่องพระบูชานะของเก่า นะครับรวมถึงกระเพาะปลาเก่า นะครับรวมถึงเนี่ยของเก่าแบบประมาณนี้นะของเก่าประมาณนี้หรือดีกว่านี้นะครับแพงๆกว่านี้ใบหนึ่งเป็นล้านผมก็ซื้อนะชุดหนึ่งเป็นล้านหลายๆล้านผมก็ซื้อนะถ้าผมถูกใจถ้าพระเครื่ององค์เราเป็น10ล้าน20ล้าน50ล้านหรือชุดหนึ่งเป็นร้อยร้อยล้านผมก็รับซื้อนะรวมถึงกระเพาะปลานะหลักแสนหลักล้านหลัก10ล้านผมก็ซื้อนะถ้าถูกใจนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูพระกันชัดๆอีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่ก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับพิมพ์เขาเรียกว่าจัมโบ้นะครับจัมโบ้2 <coughs> นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับองค์ที่เช่ามาวันนี้นะช่วยเขาไปมานี่กลายเป็นเท่าไหร่นะ 75,000 นะ แต่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าองค์นี้แพงมากแพงมากๆนะครับผมก็ยังไม่เคยขายได้นะ แต่บังเอิญว่าพอเขาพูดสิ่งที่เขาต้องการมาแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเราช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเหมือนการเช่าพระที่ผมบอกครับผมเช่ามาแค่สนุกสนานนะครับ ปล่อยได้ก็ปล่อยปล่อยไม่ได้ก็เก็บนะครับแต่สิ่งที่ผมเล่นเป็นอาชีพก็คือหุ้นนะฮะนี่ก็เป็นจัมโบ้2นะครับ นี่จัมโบ้2ให้สังเกตนะครับก็ จุดสังเกตที่ผมเล่นดูบ่อยๆนะครับผมจำพิมพ์ทรงต้องจำลักษณะของรูปทรงนะให้ได้ชัดเจนก่อนจำพิมพ์ไม่ได้นะครับ นิ้วเท้าเนี่ย ของเก๊ก็คมชัดนะเนื่องจากของเอาของแท้ไปถอดพิมพ์ค่อนข้างเหมือนคือต้องบอกว่าแต่สำหรับคนที่ดูบ่อยๆเห็นบ่อยๆนะฮะ เห็นแวบเดียวจะรู้เลยว่าแท้หรือปลอมแตกต่างกันมากนะครับนี่ครับ นี่ขี้ปิ้นตรงนี้สมัยก่อนนะเขาถือว่าสำคัญนะครับ ปัจจุบันของเก๊เลียนแบบหมดแล้วนะครับแต่ไม่เหมือนนะเนื้อไม่เหมือนนะครับพิมพ์ทรงอาจจะใกล้เคียงนะครับต้องบอกก่อนว่า นี่คือหลวงปู่โต๊ะนะครับค่อนข้างที่จะ คนถ้าเห็นบ่อยๆเห็นเกิน10องค์นะฮะแล้วก็เห็นบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆสักประมาณ2อาทิตย์เนี่ยผมเชื่อว่าเก่งเลยสำหรับคนที่ได้ค่อยๆหัดเรียนรู้นะครับแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดู นี่เลยนะครับเหรียญนี้ครับ กว่าจะเจรจาจบกันโหใช้เวลาสักพักใหญ่เลยนะครับ ก็เดิมทีเจ้าของ เขาบอกว่าตรงนี้มีขีดนะฮะในซอกแล้วต้องมีขีด3ขีดนะฮะถ้าเป็นบล็อกนิยมเขาบอกว่ามีขีดผมบอกไม่ใช่เขาบอกมีขีดผมบอกไม่ใช่นะครับเถียงกันอยู่สักพักหนึ่งครับสุดท้ายเขาก็ต้องยอมครับเพราะว่าผมจะไปโกหกทำไมฮะถ้าขีดจะมีขีดอยู่ในรักแร้ตรงนี้ฮะ ปลายงานี่ฮะ3ขีดนะครับลงมา ถ้ามีขีดจะถือว่าเป็นบล็อกนิยมสุดนะฮะถ้าไม่มีขีดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์2นะ ก็เช่าเข้ามานะครับ วันนี้นะครับของ คุณเฮียท่านนี้นะครับแต่เขาไม่ให้บอกตัวเลขนะครับเพราะว่าอะไรก็บางมันมีความอะไรบางอย่างเอาว่าสวยๆผมรับเช่าหลายแสนแล้วกันนะฮะ บล็อกที่มีขีดนะผมรับเช่าเหรียญหนึ่งหลายๆแสนนะแต่อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ นี่คือสภาพที่ผ่านการใช้มาบ้างนะครับก็เป็นเหรียญไพรีพินาศเนื้อทองคำเนื้อทองคำมี2แบบนะมีข้างแต่งกับข้างไม่แต่งนะ อันนี้เป็นข้างแต่งขอบนะ มี2แบบนะ เดี๋ยวกันนะ นี่อันนี้เป็นรอยแต่งขอบนะมีรอยแต่งขอบตามขอบ แบบนี้นะครับ แต่ไม่แต่งก็มีนะต้องบอกกันว่าไม่แต่งขอบก็มีนะครับ นี่เป็นเหรียญไพรีและแต่ถ้านิยม ส่วนใหญ่นะถ้ามีคำว่าลงยาถ้าลงยาผ่านตรงนี้ฮะ พระไพรีพินาศถ้ามีลงยาเนี่ยอันนี้อาจจะได้รับความนิยมน้อยน้อยน้อยที่สุดนะครับ สมมติลงยาสีแดงเงี้ยไปอยู่ด้านล่างเนี่ยจะได้รับความนิยมน้อยสุดต้องไม่มีลงยาคำว่าไพรีพินาศต้องไม่มีลงยาอย่างนี้นะฮะถึงจะได้รับความนิยม นะครับประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับเหรียญพระไพรีพินาศเนื้อทองคำ 2,495 นะครับ ใครมีสวยๆมาขายผมได้นะฮะเหรียญละ 400,000 นะบล็อกนิยม 400,000 ถึง 450,000 นะครับเอามาขายผมได้นะครับผมรับเช่านะ มาสุดท้ายองค์นี้นะครับนี่ พระ25ศตวรรษครับผมนะฮะนี่วันนี้เป็นอีกองค์หนึ่งที่เราได้มานะครับ เหรียญ25ศตวรรษเนื้อทองคำมาด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับลักษณะเป็นแบบนี้ต้องไม่มีเข็มด้านล่างนะครับ ต้องไม่มีขีดตรงนี้ฮะแล้วพื้นเหรียญเนี่ยจะเป็นแอ่งเป็นท้องกระทะนะครับดูจากด้านหน้านะเห็นไหมขอบจะหนาๆขึ้นเป็นสัน เพื่อนๆลองดูขอบนะ นี่ ขอบจะหนาๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างลึกคมชัดเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าของเก๊นี่ เยอะมากเยอะมากมายมหาศาลนะแต่ของแท้เป็นแบบนี้เท่านั้นนะฮะ นะครับแล้วก็ขอบข้างจะเป็นตัวตัดแบบนี้นะครับร่องตัดเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆเซฟหน้าจอกันไว้แล้วกันครับ สำหรับขอบข้างเหรียญนะฮะให้เซฟหน้าจอไว้ตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้ฮะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะถึงจะแท้นะครับสำหรับเหรียญที่ด้านหลังนะฮะมี2แบบ แบบที่มีเนื้อล้นฝั่งนี้เยอะๆถ้าเนื้อล้นฝั่งนี้เยอะๆเนี่ยโอกาสแท้สูงเลย แต่กับเนื้อล้นฝั่งนี้น้อยฮะ นี่แบบเยอะแบบเยอะนี่คือแท้เลยนะครับ โอกาสแท้สูงนะแบบนี้ นะครับแล้วก็มีเส้น2เส้นอย่างนี้นะครับ ยอยักษ์ใต้ยอยักษ์มีเส้นอย่างนี้นะครับใต้ตรงนี้ได้ใต้ข้างอุมีเส้นตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะนี่สะท้อนตรงนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับขอบต้องปิ้นหน่อยๆปิ้นตามขอบนะครับแต่ต้องแบบนี้นะฮะสุดท้ายขอบตัวตัดนี่สำคัญที่สุดนะฮะในการเล่นพระเหรียญ นะครับ ใครไม่เล่นไม่ได้ดูแบบผมก็ช่างเขาฮะแต่ถ้าเขาดูแบบผมเขาจะชนะฮะรู้จักคำว่าชนะทันทีนะครับ ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ขอบข้างเป็นส่วนสำคัญในการดูพระแท้และปลอมทุกชนิดนะครับ
ก็ยังไงก็สำหรับหลายๆท่านที่กด ติดตามผมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามเรื่องราวดีๆในชีวิตผมนะต้องบอกก่อนเลยว่าคุณจะได้เห็นการ ซื้อการหา การค้นคว้าและก็การที่เราจะได้ดูพระแบบถูกต้องและถูกทางรวมถึงการสะสมที่ถูกต้องและถูกทางจริงๆในวงการนะครับต้องบอกก่อนว่าในวงการพระเนี่ยหรือวงการของเก่าหรือวงการกระเพาะปลารวมถึงของมีค่าทุกชนิดในวงการทุกๆวงการแล้วก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่มีทั้งตัวจริงและตัวปลอมผมบอกได้เลยว่าผมเล่นแบบตัวจริง เจอถูกใจคุณได้เงินแน่นอน <coughs> ไม่ใช่เจอถูกใจได้แค่คำชมไม่มีความหมายนะครับเจอถูกใจต้องได้เงินผมแน่นอนแล้วผมดูปุ๊บจ่ายตังค์คุณเลยถ้าถูกใจนะครับก็ขอให้ส่งมาได้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับบอยท่าพระจันทร์ FC Official นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่กดไลค์กดแชร์และติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ